กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราจะมาเล่าเรื่อง เช่นเคย ก็ ก็คลิปล่าสุดก็ลง <laughs> ลงวันว่างๆกับของเพื่อนก็ไม่ใช่ฮะ ว่างและอีกอย่างไอดีตัน คือไม่รู้ว่า เออเราจะเล่าอะไรดี คิดออกแล้ว เราจะเล่าเรื่องตอนที่เราเอ่อได้แสดงละคร <laughs> เราแบบรู้สึกแบบเป็นพิเป็นพิธีที่โคตรทรงเกียรติ และรู้สึกแบบ โอ้ คือกูได้เป็นพิธีกรรู้สึกแบบกูใหญ่มาก โอ้ ประมาณนี้นะฮะ ก็ เรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เปิดเรื่องมาเมื่อมันเมื่อปีที่แล้วของ ช่วงเดือนปลายปลายมกราอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ ก็ย้อนไป คือต้องเล่าเกริ่นก่อนว่า คือห้องเราอะตอนแรกอะจะแสดงเป็นแบบอ่าแสดงละคร เช่นอ่าอย่างพวกรามเกียรติ์ใช่ แต่ผมก็บอกว่ามันไม่น่าทันก็เลยเอาเป็นบท บทอะไรสักอย่างที่มันเออเงยเงยเงยเอยเออประมาณเนี้ยเออคือแบบเฮ้ยในใจกูแบบ ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ยคือแบบเออก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็อ่าอ่าอ่าตามใจคุณเลยครับอ่ะเชิญเชิญเลยครับ ก็อ่ะไปไปนั้นไป ซึ่งแล้วก็ซ้อม แล้วก็ซ้อมไปร้องเออเงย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 เอ้ยไปเรื่อยๆ สักอ่าทุกๆทุกๆคาบที่มีในของเขาคือเราซ้อมสักสองสัปดาห์อ่าสองสัปดาห์ได้ แล้วก็พอพรุ่งนี้ก่อน วันเปิดพิธี แล้วประเด็นคือ กูคืออ่ะกูคิดว่ากูจะได้เป็นแบบเออคนร้องปกติที่ไหนได้ พอสักพัก เอ่อครูมีหน้าที่ให้เธอกับเพื่อนที่ชื่อว่าคุณพัฒน์ คือครูอยากให้เธอสองคนนั้นเป็นพิธีกร หน้าครูหน้าครูคือแบบ ฮะ ครูครูครูล้อผมผมเล่นหรือเปล่าครับครูบอกว่าใช่เธอครูมั่นใจในตัวเธอมากครูเชื่อว่าเธอนั้นทำได้แน่นอน ในใจกูแบบ ชิบหายแล้วแบบเอ้ยความจำก็สั้นบทก็ไม่ได้เตรียมคือให้บทมาใช่ให้เราไปฝึกซ้อมภายในพรุ่งนี้ คือเราต้องวันนี้เราต้องได้แล้วพรุ่งนี้เราต้องไปพูดแล้วคือพูดได้แบบกระทันหันมากไม่มีเตรียมไม่มีนะไม่มีอะไรเลยคือแบบ เออจู่ๆคิดจะให้ก็ให้อ่ะเออแบบ โอ้ย อย่างน้อยก็คิดในแง่ดีก็ เอาละวันเนี้ย วันนี้กูใหญ่แล้ววันนี้กูขับได้แล้วกูทำสำเร็จแล้ว กูวันนี้กูจะเป็นพิธีกรกูจะโชว์ให้โลกมันรู้ว่ากูเนี่ยเป็นพิธีกรที่ดีของโลกเป็นพิธีกรที่ดีนะฮะก็ เดี๋ยวโชว์ให้เด็กมันดู <laughs> อ่ะพอเราได้ ซ้อมบทพิธีกรก็สักคาบนั้นนะแล้วก็คาบของวันต่อมาคาบ สักสองวันต่อมาสักวันศุกร์ไม่ก็วันพฤหัสอ่ะใช่ใช่ ก็ ท้ายคาบแล้วก็ไป สักท้ายคาบสักสามโมงเย็นเอ้ยสามบ่ายสามโมงเย็นเออ แล้วก็ไปดูเขาซ้อมว่าเขาซ้อมอะไรบ้างเออก็ครูเขาก็กำลังอาละวาด <laughs> ไม่ใช่แล้วนะคือ มันเขาแสดงแบบเข้าใจว่าคือการเวลาซ้อมมันน้อยมันก็เลยแบบจะวุ่นวายแล้วก็ มันอาจจะมันอาจจะแสดงแบบติดติดขัดขัดกูก็โมโหไม่ใช่ เป็นกูก็ตอนนั้นดูด้วยก็ แสดงเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ก็อ่าดูเขาซ้อมไปส่วนมาถึง ตากูปุ๊บต้องไปซ้อมพูดรู้สึกแบบ เออเออ ตอนนั้นขวงพาเลยโอ้โหพอพอเกมไม่เกี่ยวขอขอให้ลูกช้างได้ <coughs> ขอให้ลูกช้างได้เออด้วยเธอสาธุรู้สึกแบบเอาละมี power มาแล้วเราจะไปพูดกันเออ ทีนี้ไปเดิน แล้วว่าเออกราบสวัสดีท่านอ่ะพูดไปแล้วประเด็นคือมันมาขัดกลางบทชิบหายแล้วกูกูจะพูดอะไรดีวะอ่าดีนะได้เพื่อนข้างๆที่มันพอจะพอจำได้นิดนึงเท่านิ้วก้อยครูเขาบอกว่าเพื่อนก็บอกว่าเออครูก็เพื่อนพูดต่อโอเครู้สึกแบบโอ้ คุณคุณนี่ฉันจะไม่ลืมคุณคุณนี่กูจะไม่ลืมอ่ะ พอได้ แล้วก็ซ้อมไป แล้วก็ถึงเพื่อนเพื่อนห้องเราทั้งห้องอ่ะที่จำได้จะใส่ชุดจังกระเบน อ่าชุดจงกระเบนเนี่ยคือครูเขาให้เราเลือก ว่าเราเราจะใส่จงกระเบนสีอะไรมีทั้งสีทองสีเขียว สีสีม่วงอ่ามีสีม่วงมีสีม่วงแล้วก็มีสีเขียวสีเหลืองอืมสีแดงมีมีสีแดงด้วยมีสีแดงเดะ อ่ะพอได้ปุ๊บ ก็พอได้ปุ๊บ ก็อ่ะลองซ้อมซ้อมใส่ว่าเอ๊ะคนไหนคนไหนเล็กบ้างใหญ่บ้างอ่ะก็ตามปกติของอ่าการแสดงพิธีว่าเออมันต้องลองชุดก่อนว่าชุดอ่ะมันเหมาะกับผู้ใส่ไหมเออ พอถึงวันงานจริง เอาล่ะถึงคราวชิบหายกูแล้ว ห้องกูแม่งแสดงคนแรกรู้สึกแบบ ว้าว ว้าว ว้าวเหี้ยโอ้ อะไรคือคิดในใจ คือต้องเกินต้องเล่าก่อนว่าห้องที่แสดงมีห้องสี่ที่เป็นห้องภาษาห้องกิฟเต็ดแล้วก็มีห้องห้าห้องหก แล้วก็ห้องเก้าสี่ห้อง ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมห้องกูต้องเปิดก่อนวะไอ้เหี้ยรู้สึกแบบ อืม อืม ทำไมต้องเป็นกูแล้วก็พอนี่สิปุ๊บ เดี๋ยวเวลาละ ยอมแบบ เตรียมแบบ power แบบ รู้สึกแบบ อ่าเราอ่าให้ห้องสี่อ่ะมันแบบแสดงแบบ อ่าแสดงอะไรของมันก็ไม่รู้เออจำไม่ได้เออ ให้พิธีกรห้องสี่มันพูดไปก่อนคือพิธีกรห้องสี่มันเปิดก่อนไงแล้วเราแบบเอ๊ะอยู่หลังฉากชิบหายแล้วเอ๊ะทำอะไรดีวะอืม กูก็แบบเฮ้ยเอาล่ะ พอห้องสี่แสดงเสร็จปุ๊บ เอาล่ะถึงเวลาชิบหายกูแล้ว รู้สึกแบบอ่าเตรียมอะไรให้พร้อมยาดมพร้อมโทรศัพท์พร้อมใจกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้เฮ้รู้สึกอันนี้อันนี้คือในใจนะรู้สึกแบบอ่าพอถึงเวลากูเดินไปปุ๊บ อ้อกราบเรียนสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ก็ห้องห้องห้าครับห้องสี่ทับหกตอนนะครับก็จะมาแสดงอ่าบทสวดอะไรสักอย่างที่ไหนครับก็กูไปแบบติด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 ขัดขัดแล้วก็ กูกลัว กูกลัวแล้วกูกูกูแบบ เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วแบบคือคนเด็กมันดูไม่คนดูเยอะมากคือแบบ อ่าสองสามร้อยคนถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็ มีครู ลองดู ถ้าถ้าคิดภาพไม่ออกผมผมมีภาพไว้เพราะผมไม่ถ่ายเพราะผมถ่ายภาพไว้ด้วยอ่ะแล้วก็พอ พอนี่ แล้วพอแบบเอาละ เราก็พูดไป คือครูให้เราพูดแบบเสริมมุกแล้วพูดแบบเอ็กโคแล้วกูพูดไงไหม เร็ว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 คือปกติเราต้องพูดอย่างนี้เร็วเร็วเร็วมันมันก็ช้าไปใช่ไหมล่ะคือแบบเฮ้ยเอ็กโคเราต้องกูต้องพูดยังไงวะคือแบบ โอ้ ชิบหายแล้ว อ่ะแล้วทีนี้ พอหมดหน้าที่เราไม่ไม่ได้หมดหน้าที่นะอันนี้แค่หน้าที่ชั่วคราวเพราะที่เราพูดครั้งแรกอ่ะมันเป็นของผู้ชาย เออเราพูดเสร็จปุ๊บ คือเราพูดทั้งตอนกอตอนขอขอเล่าก่อนว่าตอนคอตอนขอเป็นไงตอนกอไก่มันไม่ถึงมันตั้งแต่เลขที่ ยี่สิบตั้งแต่เลขที่หนึ่งถึงยี่ยี่สิบสอง แล้วตอนขอไข่เนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสามยัน สี่สิบสี่อ่าใช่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  พอ เราพูดเสร็จปุ๊บอ่าของตอนกอไก่นะของผู้ชายอ่ะแล้วก็เดินแบบอ่าผมเดินตรงซ้ายไอ้เพื่อนอีกคนเดินผมไปเดินตรงขวาอ่ะเราก็ไปหลบ พอ เขาผู้ชายมันร้องเสร็จมันร้องเสร็จปุ๊บเราก็เอาละตีแล้วไปแล้ว เออก็ขอก็ นะครับก็ขอเชิญรับชมการแสดงของ ของตอนขอไข่ได้เลยครับเชิญเลยครับ แล้วก็เดิน เดินไปก็มึง แล้วก็ พอจบปุ๊บเอาละเราพิธีกรสองคนเราจะต้องเดินไปแล้ว อ่ะนั่นถึงคราวชิบหายแล้วแล้วแบบเอ๊ะไอ้เหี้ยเพื่อนมันก็กดดันกูเหลือเกินไอ้สัตว์แล้วก็กูแบบเออเขาขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มารับชมการแสดงของห้องสี่ทับหกของเรานะครับก็ขอบคุณครับที่ทุกท่านรับชมโปรดและกูก็พูดแบบเออช่วยให้คะแนนดีๆเลยนะครับอืมมีแบบ <laughs> แล้วก็จบไปเลย เย้แล้วกูก็ไปนั่งกับเพื่อนดนตรีไทย แล้วก็ดูห้องสี่ก็แสดงซึ่งห้องสี่แสดงต่อจากห้องกูห้องกูห้องสี่เสร็จก็ห้องห้าห้องห้าเสร็จก็ อ่านิทานอะไรสักอย่างของ ของห้องเก้าซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าเขาแสดงอะไรกันนะคือก็ทุลักทุเลอยู่เพราะ มันไม่มีเวลาเตรียมพร้อมมันไม่มีอะไรพร้อมเลยคือแบบ ก็ทุลักทุเลพอสมควรก็ ก็รู้แหละว่าผลมันเป็นไงนะการแบบความไม่เตรียมพร้อมในการแสดงก็พอได้อยู่ พอพอแสดงเสร็จปุ๊บชิบหายกูอย่างหนึ่งคือห้อง ห้องสี่ห้องหก ห้องหกกับ ห้องเก้าแสดงใหม่อีกรอบหนึ่งคือรู้สึกแบบ ครับแล้วกูต้องไปพูดใหม่ คือมันมีเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องแสดงใหม่แสดงใหม่เพราะครูเขาบอกว่ามันยังแสดงไม่ดีพอ ไอห้องห้ากับห้องสี่อะ แสดงได้ดีเยี่ยมมากยกเว้นห้องหกกับห้องเก้า ซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาเที่ยงแล้วแล้วเที่ยงอะมันเป็นเวลาที่พวกเราต้องกินข้าวและพวกเราไม่มีเวลาไปกินเลย ก็อดอยากตักอัตคัดขัดแค้นคือแบบ กูหิวข้าวไอ้สัตว์เออเสียงแบบสั่นๆคือตอนนั้นคือมันหล่นแล้วทีนี้เราคิดมกอะไรไม่ทันเหมือนการพูดตอนแรกๆอ่ะ พอ เราพูดเสร็จอ่ะก็ตามเหมือนเดิมตามตอนเช้าคือแต่รอบเนี้ยคือเสียงไม่ไหวแล้วจะตายแล้วคือเป็นลมอ่ะหลังแสดงอันนี้เสร็จ แล้วก็พูดขอบคุณไปถึง สนามหญ้า นอนเดี้ยงอ่ะนอนเดี้ยงคือแบบ นอนตายอ่ะเออแบบไม่ไหวอ่ะคือ โซมอ่ะแบบกูจะตายแล้วอ่ะเออ คือแบบ จะตายแบบโอ้โหเป็นลมคือหน้ามืดมากข้าวก็ไม่ได้กินเสื้อก็ร้อนชิบหายกางเกงก็ร้อนยันไข่กูเลยสัตว์แม่งคือรู้สึกแบบโอ้ก็ ก็เป็นอีกความทรงจำหนึ่งของช่วงชีวิตช่วงม สี่ที่เราได้เป็นพิธีกรรู้สึกแบบ ภูมิใจ ก็ คลิปนี้อาจจะไม่ตลกอะไรมากก็ก็ต้องขอประทานอภัยนะฮะก็ขอเล่าย้อนไปอีกนิดหนึ่งช่วงวันนะหนึ่งวันก่อนที่จะได้แสดงจริงคืออ่าซ้อมเป็นพิธีกร แล้วเพื่อนผู้หญิงในห้องเราอ่ะมันพูดว่า หน้าสัก คนอย่างมึงนี่ไม่น่าเป็นพิธีกรหรือพูดก็ไม่คล่องหน้าตักทุเรศกูอยากพูดในใจมึงดีตายเลยไอ้ช็อกโกแลต ถ้ามึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมึงมาพูดเนี่ยกูไม่ดอกฮะไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยมีหีแล้วมึงเฟี้ยวเหรอฮะไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงผู้หญิงแล้วมึงเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยฮะเป็นผู้หญิงแล้วมึงคิดว่ามึงมึงมึงคิดว่ามึงเป็นผู้หญิงแล้วมึงมึงเป็นกล้าขาแข็งผู้ชายเหรอไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงเก่งทุกอย่างเหรอไอ้เหี้ยมึงคิด ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวตีตายเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่าเรื่องประสบการณ์นะครับก็ขอบคุณมากเลยครับที่ทุกท่านมารับชมรับฟังในวันนี้ก็สวัสดีครับ